สวัสดีครับผมอ้วนจูนเนอร์นะฮะก็วันนี้พามาดู 1.9 งบ 60,000 ไปเลย 100 110 F4 ลากไปลากไปลากไปอีกลากไปอีกลากไปลากไป105ลากไปพอ พอไอ้เหี้ยบอกให้พอสับห้าหาพ่อมึงเหรอ สวัสดีครับผมอ้วนจูนเนอร์นะฮะก็วันนี้พามาดู 1.9 งบ 60,000
อ๋อ
อินเตอร์เดิมอยู่ งบหมด บางคนบอกว่าเฮ้ย 60,000 ยังไม่ได้อินเตอร์อีกเหรอ จริงๆอ่ะ 60,000 มันต้องได้อินเตอร์แล้วแต่ว่า มันเลือกมันอยู่ที่ว่าลูกค้าเขาจะใช้อะไรก่อนใน 60,000 เนี้ย
อ่า ใช่
แต่ครั้นี้เขาเลือกใช้อย่างอื่นจนครบ 50,000 กว่าแล้วก็เลยไม่พออินเตอร์
นวดเหรอ เดินคลิปต่อได้ครับ
มึงเคลียร์ก่อน มึงเคลียร์ก่อน
ขอโทษขอโทษหมกมุ่นไปหน่อยยกนี้ขอโทษ ไม่พูดแล้ว
หมกมุ่นอะไรวะกูไม่เคลียร์มึงต้องเคลียร์ก่อน
ไม่เอาแล้ว ขอโทษขอโทษไม่มีอะไรแล้ว
มันไม่ get จริงๆเอามึงอธิบายดิอะไรคือ
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วไม่รู้
เอาดีๆเร็วๆเจ๋ง
ไม่เอา ไม่เอาแล้ว
เจ๋ง
ลูกค้าไปนวดไง
60,000นะ อุ้มทองปะเนี่ย
โอ้ยเหี้ย
อะไร
อ่างทองคำเลยอ่ะ
มึงเข้าใจว่าอะไรอ่ะ
ก็ไปนวดไง ก็เขาบอกแล้วนะไปนวด
มุกอะไรวะเนี่ย
ไม่ใช่มุกเลย
อะไรอะเจ๋ง
นี่ผมไม่เห็นด้วยเขานะ ผมกำลัง
งงกับมึงว่ะ เนี่ยไม่ได้จูนพวกมึงอ่ะ
ขอโทษขอโทษ
แล้วมันเดินดำเนินรายการต่อไม่ได้เลย
หมดการชีวิตกู
อยากรู้เฉย
เจอคนอย่างมึงไปเนี่ยหมดกัน
ช็อตไปเกือบนาทีเมื่อกี้เนี้ย
ไม่คิดว่าเจ๋งจะเป็นคนอย่างนี้
ไอ้เหี้ย
ถ้าเมื่อกี้พี่ไม่เล่นนะมันไม่เงียบมาถึงตรงนี้นะบอกตรงนะ
เออเงียบเลยอ่ะ
อันนี้คือมันแบบ ป่าช้า
โอเคโอเคขอโทษ
เล่นที่อะไรไม่รู้เรื่อง
ขอโทษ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 
ไป
ไปไหนอ๋อเข้าแล้ว เหี้ย ไม่มันเดินแปลกๆวะ
เรื่อยๆนะ
มันเนิบไปอ่ะ
ไม่มีควันใช่ไหม
มีหน่อย
เห็นเหรอ
เห็นนิดเดียว เหมือนช่วงกอไปเมื่อกี้
เดี๋ยวตามไป ไอสัตว์
โดนวางยา
มาจากหน้ารถ
<laughs>
ตวัดเข้ามามันโดนใส่นี่
งงเลยใช้กับงงเลย
ไป
พอสับเกียร์ไม่ดังป๊บ ป๊บ
อืม ยังไปไม่ได้
เป็นไงบ้าง
มันยังไม่ค่อยตึงอ่ะ
มึงบอกอาการรถมันไม่เป็น มึงก็ต้องคอยบอกว่าเราพลังเกียร์เพิ่มขึ้นมาเนี่ยดีขึ้นนะแต่ยังไม่เต็มที่อะไรก็ว่าไปยังไม่ค่อยเนี่ยเหมือนคนไม่รู้จักพอ
จริงๆก็ไม่พออยู่แล้วพี่
ถามว่า
ไม่มี
มีแค่ตอนสับลูกเดียว
น้อย
ลูกไม่ใหญ่ลูกไม่ใหญ่
ผู้เห็นไปเลย
ประมาณกี่ซีซี
น่าประมาณ250
ไปถึงควันแล้วเหรอ
<laughs> เล่นกูจะพาวัวอะไร
ไอ้เหี้ย 250นี่ต้องจับอย่างนี้เลยนะ
น้อยอยู่นะ มันมีแต่ขั้นต่ำใน300-400นะ
เต็มไป พอแล้ว
ถ้าอย่างเงี้ยดี
ก็เหมือนเมื่อกี้ไอ้จัด อ่างที่เองอ่ะ
<laughs>
มึงต้องเข้าใจหลักการความสูงของรถความใหญ่ของรถ
อื
โอ้ตายขับรถให้กูมาเป็นกี่คันแล้วไม่รู้ใจกันเลยตาย
ม
ไป
<laughs>
ไป
ดูแล้ว ดูเดิน ดูไม่ดึงนะ แต่เดินดีที่ผาย
106แล้วอย่างเงี้ยเพิ่ง 35เอง
เออ
ไม่ดูไมค์เลยเมื่อกี้
เดี๋ยวจะบอกความเร็วให้คุณผู้ชมฟังเกียร์3อ่ะ ไปเลย100 110เกียร์4ลากไปลากไปลากไปอีกลากไปอีกลากไปลากไป105ลากไปพอ พอ ไอ้เหี้ยบอกให้พอ35หาพ่อมึงเหรอ
แถม
พอไม่ได้พ่อ
แถม โอ้โห
ไอ้สัตว์
ได้ยินเป็นห้าห้าห้า
ห้าไอ้เหี้ยอะไร
โอ้โห ตัวอักษรเลย
บอกให้พอห้าเฉย
ใจมันอยู่ลากไปลากไปไงเมื่อกี้เนี่ยลากไปลากไปลากไป
เขาพูดหลายคำเขาพูดหลายทีไง
มันย้ำมาย้ำคิดคนเป็นคนย้ำคิดย้ำ
มันเลยแบบ
ลากไปสองพยางค์
ทำ
อ่า
กับห้า
ห้าไป ลากไปลาก ห้าไปเห็นแล้ว
กูไม่ได้พูดสองพยางค์กูบอกพอ ห้าไปยังไง มึงห้าไปยังไง
ได้ยินว่าห้าไปไง
เมื่อกี้บอกได้ยินห้านี่มันสับกอกที่หมายคน
ห้าไป ห้า ห้า
ไม่เป็นคนย้ำคิดย้ำทำ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี้เหลวไหลที่หมายพูดอะไรอีเลเคขามั่วซั่วไปหมด คือถ้ามันเป็นผู้หญิงนี่มันตับก่อนนะเนี่ยอย่างเงี้ย โอ้ตายตั้งแต่ไอ้ต้อมแล้ว
โอ้โหกูแรงชอบเลยสตอรี่นี่คือ พูดได้ยันลูกบวชอะ
โอ้ยเฮีย
ด่าใคร
เดี๋ยวนี้หลังๆมาไอ้เจ๋งเนี่ยเชื่อใจไม่ค่อยได้
ทีหลังไปกันสองคนเลย
เอาเดี๋ยวนี้ไล่เอ้ย
อย่า เอากูไปอีกนะ
เดี๋ยวนี้ไล่
ไอ้บัง เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง
ทำไมอ่ะ
ได้พี่ได้เฮียไหนก็บอกกูซะหน่อยว่าควันประมาณหมวด1หมวด2อะไรแบบเนี้ย
ก็พี่จูรู้กับผมตั้งนานแล้วอะพี่ก็น่าจะรู้ใช่ป่ะล่ะพี่เจ๋ง
เออใช่
แล้วมึงรู้เหรอตอนที่มึงบอกว่าได้หมวด1หรือหมวด2
ผมก็ไอ้บางก็ขับรถให้พี่มาตั้งกี่คันแล้วทำไมไม่รู้
เออ
เอาเมื่อกี้บอก2 คันมึงบอก2คัน
ใจกัน
มึงบอก2คันมึงไม่กลับไง ไอ้เหี้ย ไอ้นี่ก็แทนที่มึงมีความรู้แล้วคันนี้ตัวสูงนะมีเทอร์โบไม่มีอินเตอร์ระบบน้ำมันเดิม
เอาดูผมนั่นเดิมเหรอ
เออ
โอ้ยแค่นี้แรงแล้ว
แหม
แรงเลย
อินเตอร์แล้วของเดิมเฉย
มีท่อแทน
อินเตอร์แล้ว
เอออินเตอร์มีแล้วอ่ะ
อินเตอร์ช่วยอะไรอ่ะ
ก็ช่วยระบายค่าอินเตอร์ที่ตรงเนี้ย
อ๋อแล้วตรง
ไม่แล้วตอนซัดแค่ 3-4 เกียร์ใน AD4 มันยังไม่ขึ้นหรอก
ใช่
แล้วมึงจะช่วยอะไรอินเตอร์ไม่
ต้อง
และ
ช่วย
ไอ้ฟิงเกิลมึงอ่ะ
ไอ้ค่าเฮลซิงกิไปดูยังตรงนั้นนะตรงเฮดของ
ดูแล้วเฮลติกิ
ไม่ดู
พี่เขาอะ
ไม่ขึ้น เฮลติกิไม่ขึ้นเลยขึ้นแต่ฟิงเกิล
หรอใช่ทรชนหรือเปล่า
ใช่ ถามพี่เขาไม่สังเกตหรือเปล่าเป็นค่า
ภาพไอ้ตัวใหญ่ๆหัวโล้นๆมาในหัวกูเลยเฮลซิงกิมัน
พี่เจ๋งไม่รู้จักหรอพี่เจ๋งไม่ดู
สักพักหนึ่งไปโผล่บางกะปิกูงงไปใหญ่เลย
รู้จักเฮลซิงกิไหม
อ๋อเออ
รู้จักไหมเฮลซิงกิ
ไอ้ตังบอกเคยรู้จักอยู่มาเรียนลาดปลาเค้ากับไอ้ตัง
อะไร
ไม่ใช่นะ
อ๋อไม่ใช่อะ
คนละคนป่ะ ผมยาวเด็กคนนั้นอ่ะ
ผมสั้น
ตัวดำ
โอ้โหขาวขนาดนั้นลูกคนจีน
คนตัวสูง
ตัวเตี้ยก็บอกอยู่คนจีนคนแค่
อ๋อ นิสัยดี
เฮียเฮียชิบหายเลยเนี่ยขี้งก
จริงเหรอ
เออ
ทำงานทำการ
โอ้ไม่ทำอะไรเลยวันๆขอตังค์พ่อแม่อย่างเดียว
หมายถึงเฮลซิงกิเหรอ
มึงอ่ะ
โหถ้าบอกว่ากูฮากว่า
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้อะไรคือ
เดี๋ยวแม่ดูเดี๋ยวแม่ดู
อ๋อ แล้วคือปกติเนี่ยผมถามจริงปกติเลยนะสมัยวัยรุ่นเนี่ย สมัยวัยรุ่นที่พี่แต่งรถเริ่มแรกๆเลยนะ ที่เอารถที่บ้านมาแต่งเนี่ย ไม่ใช่ถามอันนี้เรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริง
โอ๊ย
เอาตังค์ใครมาแต่ง
ตังแม่ไง
ขอเหรอ
ไม่
พูดเพราะๆนี่มาทำงาน
บอกว่าตังแม่ไงพี่เลย
ขอเหรอ
หยิบเอาเฉยๆหยิบสุดแรกๆหยิบตังค์
หยิบอะไรมา แล้วตอนนี้
หยิบทอง อีกหน่อยก็เป็นของเรา
อ๋อคืนยัง
ยางยืมมาใช้ก่อนอีกหน่อยก็เป็นของเรา
โอเค ขอ3 คำจบคลิปละ
สวัสดี